ก็สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคา บิทคอยน์ กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆเช้านี้นะครับมาดูราคาเหรียญกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะครับ Everyday Trade แล้วก็ พี ที Computer นะครับ ก็คลิปนี้อัพใน ipitch Studio แต่ว่าจะไปลงในเพจ เอ่อ Everyday Trade นะครับ โอเคครับผมก็เช้านี้นะครับเดี๋ยวปิดตาไว้ก่อนนะอ่าเช้านี้เป็นแท่งเขียวนะเพื่อน ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เบรกแนวต้านใหญ่มาเรียบร้อยนะผมว่า ตัว volume profile นะครับมาเวทกันอยู่แถวๆประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับราคา ราคาตัว Bitcoin นะครับเนี่ยนะเส้นเหลืองตรงเนี้ยเป็นเส้นแบบ baseline ชาวประชา มวลมหาประชาชนนะครับอยู่กันตรงนี้กันเยอะนะครับก็มันถ้าเกิดเล่นเป็นเหมือนพวก demand supply demand supply zone หรือว่าเป็นแนวรับแนวต้านนะตรงนี้จะเป็นแนวค่อนข้างใหญ่นะครับเพื่อนๆก็เป็นที่ชุกชุมมีคนอยู่หนาแน่นนะครับทีนี้ถ้าเบรกแนวต้านนี้ไปได้นะครับมันก็จะไป test เส้นตรงนี้นะครับพอเหมือนแผนที่เราวางกันไว้นะครับ ก็มันไม่ย่อให้เรารับเลยนะครับเพื่อนคือมันขึ้นแล้วเอ๊ะมันขึ้นแล้วขึ้นเลยหรือเปล่านะครับ จากที่เมื่อวานนี้นะครับก็มันปิดเป็นแท่งไม้ขีดนะครับเป็น hammer ด้านบนนะครับแต่แท่งดูสีแดงนะครับแต่ว่าก็ ไม่ได้มีแรงขายเยอะนะครับก็มันไม่ชะลูดลงเลยนะครับวันนี้นะครับเมื่อวานทั้งวันนะมันเปิดบวกอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยปิดแท่งปุ๊บมันขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับก็ สัญญาณ แมค ดี ใน Time Frame Day นะครับ cross แล้วนะเพื่อนอ่า แมค ดี Line cross กับ Signal Line เรียบร้อยนะครับ Histogram ขึ้นแท่งเขียวเขียวแรกเล็กๆนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของเรียกว่า เทรนเริ่มมองเป็นขาขึ้นพอเป็นไปได้นะครับ แต่มันก็มีแต่อยู่เสมอนะครับ เราก็ถ้าเรารับได้ราคาถูกเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ดีกว่านะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมถ้าในมุมผมนะครับก็รับสักไม้ไม่ผิดอะไรนะครับแล้วก็มารอตอนย่อรับอีกสักไม้สองไม้นะ ก็จัดว่าแจ่มนะครับอันนี้ ผมเป็นสายลองเหมือนเดิมนะครับก็จะมองตัวนี้เนี่ยมันควรต้องยิงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้ครับให้เพื่อนมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนที่เวลา แมค ดี มันขึ้นเขียวแล้วนะครับถ้าอย่างจังหวะรอบที่แล้วนะครับจังหวะนี้นะครับตรงนี้นะ รอบที่แล้วชุดนี้นะครับเนี่ย แมค ดี ขึ้นเขียวเล็กๆนะครับก็คือมันขึ้นไปเลยนะครับปึ๊ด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 นะครับก็ไม่มีจังหวะให้ลงมาแล้วนะครับแต่ทีนี้นะครับมาดูจังหวะที่มันน่าจะคล้ายกับ รอบนี้มากๆนะครับก็คือจังหวะตรงนี้นะครับเมื่อดูนะครับมันรูดอ่ามันมันเด้งขึ้นนะครับเนี่ยนะ เด้งขึ้นปื๊ดทั้งชุดเนี่ยขึ้นไปเลยไม่มีย่อนะครับ เนี่ยมันก็คล้ายๆชุดนี้นะครับ เด้งปื๊ดยิงขึ้นตลอดเลยนะครับ ไม่ย่อเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้พอมันมาย่อนะครับ มันมาย่อตรงนี้นะครับ ก็ ย่อไส้ไหลเหมือนกันนะครับ เนี่ยกี่วันอ่ะหนึ่ง อ่าหกพฤษภาไปจนถึง หยุดลงเนี่ย สิบเอ็ดพฤษภากินเวลาประมาณห้าวันนะครับ ถ้าเราเทียบเคียงกันนะ ก็ตรงนี้มันยังไม่ขึ้นไม่รู้จบหรือยังนะครับ แต่ว่าพอเอามาเทียบเคียงกันนะเพื่อนๆ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ว่าถ้ามันจะย่อเนี่ย สี่ห้าวันเนี้ยบางทีมันย่อเนี่ย ก็อาจจะลงมาเป้าเดิมที่เราเคยตีกันไว้นะครับ ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตี retracement ในอดีตนะครับ เทียบให้ดูนะครับ ชุดนี้ในอดีตนะครับ ก็ มันลงมา ศูนย์จุดห้า นะครับ retest ศูนย์จุดห้า ก็เราวางไว้ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า โซนๆนี้นะครับ ก็ น่าสนใจนะครับเนี่ยนะ retracement ชุดนี้นะครับ ก็คือ sto ขึ้นไปลงหล่นลงมาอ่า มากระดอนสักทีหนึ่งก่อนจะยิงชุดขึ้นสี่ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะก็ ดูดูสวยอยู่นะอ่ะลองดู แมค ดี เนาะ แมค ดี เนี่ยขึ้นเขียวแล้วก็เขียวอ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆจนไปแดง แล้วก็เริ่มกลับมาเขียวใหม่ แล้วเราค่อยมารับตอน แมค ดี เขียวใหม่อีกรอบก็ได้นะครับ อันนี้นะมันเป็น strategy ที่ แล้วแต่มุมเลยนะครับ แต่ว่าพอมามองใน retracement เนี่ยก็เนี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในภาพปัจจุบันกันนะครับ ภาพปัจจุบันนะครับ มันก็ยังไม่ได้มีอะไรบอกว่ามันจะลงมานะ แต่ว่าเราก็ ลองลองตีกันดูนะครับ เดี๋ยวลบ ยึกยือนี้ทิ้งนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็ มันมียอดใหม่มาเมื่อคืนนี้แล้วนะครับ เรียบร้อย ขึ้นไป ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับ ขึ้นไปเยอะอยู่นะครับ ก็ ตี retracement นะครับ เนี่ยก็ยังได้เป้าคล้ายๆเดิมนะครับ อ่า อาจจะลงมา test ไส้สีแดงตรงนี้นะครับ หรืออาจจะทำท่าหลุดไส้สีแดงนี้นะครับ หล่นลงมาตรงนี้นะครับ แล้วค่อยกระดอนขึ้นนี้ เฮ้ยวันนี้มันคือจัดว่าสวยนะครับ มันจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับ อันนี้นะ แต่ว่าถ้ามันเกิดเนี่ยมันก็เฮ้ยดูดีนะ อ่า ดูน่า น่าสนใจนะครับ ทีนี้ครับ ถ้าเกิดประมาณโดยคร่าวๆนะครับ ก็ถ้ามองตรงนี้ ถ้าวันนี้ เมื่อ เมื่อคืนนี้เป็นจุดยอดของชุดคลื่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวนะ ก็คือหกวัน เราก็บวกไปอีกสักหกวัน อ่ะ บวกไปอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับ ก็อาทิตย์หน้านะ วันศุกร์หน้า พฤหัสหรือศุกร์หน้านะครับ ก็มาดูซ้ำอีกทีหนึ่งว่ามันลงมาหรือเปล่านะครับ รับวันนี้แล้วก็อาทิตย์หน้าอีกสักไม้หนึ่งนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยนะผมว่า เนี่ยนะครับ timing พอเป็นไปได้เนาะ วันช่วงประมาณกลางๆเดือนนี่แหละนะครับ อ่ะ เนี่ย สิบแปด สิบเก้า แถวๆนี้นะครับ ก็ลองดูนะ เป็นข้อพิจารณานะครับ อ่า วันนี้วันศุกร์สิบสามด้วยนะ <laughs> จะ จะเป็นศุกร์ฝันร้ายหรือเปล่า เดี๋ยวแท่งหน้าแดงนี่ <laughs> เออ โอเค อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาย่อยดูใน time frame ย่อยกันนะครับ time frame ย่อยเนี่ย ก็ ยังตุยๆนะ ผมว่า ตอนถ้าถ้ามองในมุมผมนะ ตรงนี้ มันเป็นชุด เดี๋ยวนะ ชุดคลื่นเนี่ย กลัวว่ามันจะไม่ลงมาแล้วนะ มันมันอาจจะเป็น sideway อยู่แถวแถวขอบบนตรงนี้แทนนะ อันนี้ถ้าถ้าผมมองในชุดนี้นะ ผม bias ดูเหมือนจะขึ้นอ่ะ มันก็นับเป็นอย่างนี้นะฮะหนึ่งสองถ้านับตรงนี้เป็นสามตรงนี้ลงสี่ตรงนี้มีห้าเนี่ย มันน่าจะขึ้นไปต่ออีกสักหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้นะ อ่า น่าจะไปแถวหกหมื่นได้นะครับ เดานะ อันนี้เดา แล้วก็ค่อยค่อยรูดลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงปลายปลายเดือน อ่า ช่วงช่วงเลยกลางเดือนเนาะ เนี่ย มันอาจจะขึ้นไปสุดกลางเดือน แล้วก็รูดลงโซนนี้นะครับ แล้วค่อยยิงต่อ อันนี้นะ น่าสนใจนะครับ gap time gap เวลาเนี่ยมันก็กำลังสวยนะครับ คิดว่ามีโอกาสเป็นท่านี้ได้ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าย่อเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆแกะลายแทง กันไปนะครับนะครับ ชุดนี้เนี่ยก็ ยังคิดว่าขึ้นขึ้นต่อพอเป็นไปได้อยู่นะครับ ถ้าถ้ามองเป็นหนึ่ง สาม สี่ ห้าเนี่ยแถวๆหกหมื่นน่าจะจบนะครับ หรือนับเป็นชุดเนี่ยขึ้นไปเป็น A นะครับ อ่า แล้วก็ชุดนี้นะครับบวกลบนะว่าตัวนี้ A B C อย่างนี้หรือเปล่านะครับ เป็น B แล้วก็ค่อยยิง C อย่างนี้นะครับ อันนี้ question ไว้นะครับ เนี่ยอาจจะลงมาเทสตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่แน่นะ หรือนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็นชุด B ที่จบแล้วนะครับ ตัวนี้นะ ก็ตัวเนี้ย A B แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะพุ่งจวดขึ้นไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น A B C นะครับ แกนเวลาก็น่าจะอยู่ประมาณช่วงๆนี้แหละนะครับ ตัวนี้มันสับสนนะครับ เพราะว่ามันแบบดูดูอื่นๆนะชุดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นชุดย่อยเป็น A B C ย่อยอย่างเนี้ย ลงมาเป็น C ตรงเนี้ย C เล็กแล้วค่อยเป็นจบ B ตรงนี้หรือเปล่านะครับ แล้วค่อยยิง C ตรงนี้นะครับ มีความเป็นไปได้ทั้งสองแบบนะครับ ตรงนี้อื่นๆนะครับ เดี๋ยวดูในหนึ่งชั่วโมงกันดีกว่านะครับ ว่าแบบมันพอจะมองยังไงได้บ้างนะครับ โอเคครับ พอย่อยมาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ในรอบหนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ เนี่ยมันมันไซด์เวย์อยู่ในกรอบกรอบบนอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ก็เป็นชุดที่มองว่าเป็น A นี่แหละนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ โอ้โหเนี่ยนะ ชุดนี้แหละนะ มันแบบ เอ๊ะ ยังไงของมันน่านะครับ <laughs> อันนี้อันนี้ยอมรับตรงๆนะว่า มโนไม่ถูกนะครับ อันนี้นะ อันนี้คือถ้ามโนจริงๆ ผมมโนตรงนี้เป็น B ไปเลยนะ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็น C แบบ C เฮ้ย C จบตรงนี้เลยเหรอวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแท่งรูดตรงนี้แล้วกันนะ ว่ามันรูดลงมาแรงหรือเปล่านะครับ คือถ้าลงมาแรงหลุด low ตรงเนี้ย ก็ตรงเนี้ยอาจจะเป็นขา C นะครับ แล้วตรงเนี้ยกลายเป็นจบจบ B นะครับ เพื่อยิงขึ้นขึ้นต่อไปนะครับ อันนี้ <laughs> อันนี้ดูไม่ออกนะเพื่อน คือคือช่วงที่มัน sideway ตรงเนี้ยมันมันไม่รู้ไงว่ามันออกอีท่าไหนนะ มันก็ได้ A B C มันก็เป็น A B C D E อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเองไม่ได้เชี่ยวมากนะครับ ก็มโนมโนไปประมาณนี้นะครับ ก็เลยต้องเอา indicator นะมามาช่วยจับด้วยนะครับ indicator นะครับ ถ้าใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้ เฮ้ย stochastic นะมันยืนไหวเว้ย เฮ้ยเพื่อนๆดูดิ เนี่ยนะ เฮ้ย มันจะยก high ยก low เล่นกันต่อเลยปะเนี่ย อ่า เนี่ยนะ มันคล้ายๆชุดนี้มันแบบเนี่ย ตอนนี้มันมันลงมาเรียบร้อยนะครับ มันกำลังกระดอนอะ่ะ เออ ก็น่าลุ้นนะเพื่อนๆว่าแบบชุดเนี้ยถ้ามันยิงขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้นะมันต้องไม่ควรหลุด ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เนี่ยนะ อ่า ถ้าเล่นแบบสั้นๆเนาะ เล่นในชุดนี้แหละนะครับ ถ้าใครจะรับนะสักไม้หนึ่งเนี่ย ก็ ก็ต้องลุ้นนะ ไม่ให้มันหลุด ห้าหมื่นเจ็ดพัน โซนนี้นะครับ ลงมา ถ้ามันลงมานะครับ มันน่าจะลง ผมผมเดานะว่ามันก็ลงมา test ชุดนี้ต่อ เสียวนะ มีความเสียวนะครับ ตัวนี้นับเป็น เอ่อ นับเป็น A B C หรอ งงนะ อันนี้นับไม่ถูกนะเพื่อน ก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> เราเรานับไม่ถูกอะ <laughs> นะอึนนะอึนเรียกว่าอึนดีกว่านะ อ่า มันเป็น sideway ในกรอบนะครับ บางทีคลื่นมันเคลื่อนที่ไม่ครบหรือเปล่าหรือไงไม่รู้นะ ตรงนี้มันดูเหมือนติดแนวต้าน มีความเป็นเสี้ยนนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะรูดหล่นลงมาได้นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยยังยังมองว่าเออ question อยู่นะครับว่ามันมันเป็น B ตรงนี้แล้วไหม หรือว่า B มันควรจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือถ้าถ้ามองว่ามันจะขึ้นในภาพไกลนะ ผมว่าตัวเนี้ยมันจะยังไม่จบ B หรอกนะ มันเป็นชุด sideway นะครับ ก็คือขึ้นมาชุด A ชุดเนี้ย แผงเนี้ยเป็น A ทั้งแผงนะครับ แล้วก็แผงตรงเนี้ยมันก็มักจะเป็น B นะครับตัวเนี้ยเรากำลังอยู่ในคลื่น sideway ออกข้าง แต่เป็นเป็น sideway up นะครับ ก็น่าจะเป็น correction เป็นรูปแบบแฟตนะครับ อันนี้เดานะ เดา เนี่ยตรงนี้ลงมาเป็น A เล็กนะครับ ขึ้นไปเป็น B เล็กนะครับ question อยู่นะว่า B เล็กเนี่ยจบแล้วไหม เดี๋ยวมันตามมาด้วย C C เล็กนะครับ รวมร่างกายเป็น B ใหญ่นะครับ ตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวลองวัด วัดจำนวนชั่วโมงเลยแล้วกันเนาะ อ่าเจ็ดสิบสองช่องนะเพื่อนๆสามวันเนาะ sideway ออกข้างตรงนี้อ่ะผมให้เป็น อ่าเกินกว่านั้นเลยนะเป็นสองเท่าเลย โอ้โหไปไกลเลยว่ะเพื่อน อ่ะตรงนี้นะ เดี๋ยววาง mark mark จุดไว้ในส่วนของ แกนเวลานิดนึงนะว่าแบบ เออ นี่ไงจันทร์ที่สิบหกตีสี่โอ้โห อ่ะเรา mark ไว้ก่อนนะครับว่า มันควรจะต้องมีคลื่นลูดลงมานะครับถ้ามันมีคลื่นลูดแรงลงมา อยู่ใน range ช่วงก่อนหน้าวันจันทร์ที่จะถึงนะครับ ก็ น่ารับนะครับตรงนี้นะอ่า เดี๋ยวไปดูสี่ชั่วโมงอีกทีหนึ่งนะ สี่ชั่วโมงนะครับตรงนี้เนี่ยปิ่มๆนะเหมือนจะ cross ลงนะครับก็ รอดูนะรอดู สี่ชั่วโมงเนี่ยลงมา oversold นะผมว่ามันต้องมีนะครับหนึ่งสักหนึ่งชุดหนึ่งจังหวะแหละนะครับเนี่ยอาจจะเป็นชุดประมาณตรงนี้นะครับ ลงมา oversold นะครับอาจจะมีเด้งนะเนี่ยลงมา oversold โซนนี้นะ เดานะครับไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับมันอาจจะเด้งขึ้นอย่างที่ผมว่าไปเนาะมันเด้งไป หกหมื่น ก่อนแล้วมันค่อยย่อก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่า เชื่อว่ามันถ้าเรามองว่ามันเป็นชุด เอ บี ซี ที่ยัง correction ไม่จบนะครับ ตัวเนี้ยน่าจะมีลงมาสักขาหนึ่งนะอยู่ใน range ไม่เกินวันจันทร์นะครับ ก็เป็นจังหวะให้เราลองรับดูนะครับ ตรงนี้นะก็น่าสนใจนะครับเมื่อ ก็ยังมองเป้าเหมือนเดิมๆนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็ยังหวังอยู่ว่ามันจะลงมาแถวสัก ห้าหมื่นห้าพัน นะเพื่อนๆตรงนี้มัน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย แถวๆนั้นเนาะ ผมยังอยากให้มันมาแถว ห้าหมื่นห้าพัน ต้นๆนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ขาตรงเนี้ย ห้าหมื่นห้าพัน นะครับลงมาสักทีหนึ่งนะจะกดนะ <laughs> จะกดกดให้มิดนะครับตรงนี้นะ ก็ลุ้นๆนะครับเพื่อนอ่า คือผมมีของบางส่วนอยู่แล้วนะเพื่อนก็ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะยังติดดอยอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยผมไปกระจุกอยู่กับ พรรคพวกอยู่โซนเส้นตรงนี้เลยนะ ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นเก้าพัน ตรงเนี้ยนะครับก็ รออยู่นะ <laughs> ยังรออยู่บนดอยแต่ว่าตรงเนี้ยก็คือไม้รับตรงเนี้ยมันก็ดูน่าจะสวยอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคก็คงวิเคราะห์ได้แค่ประมาณนี้นะ time frame หนึ่งชั่วโมงโอเคดีนะครับยก high ยก low นะครับ time frame สี่ชั่วโมงยังไม่ลงมา oversold นะครับก็ รอนะครับผมรอจังหวะกดเพิ่มนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปกันนะครับ ท้ายคลิปวันนี้นะครับสรุปอย่างนี้นะครับว่า time frame day วันนี้นะครับมันก็ ออกแนวว่าปิดแท่งตอนเช้าเนี่ยมันได้ปิดเป็นเป็นแท่งเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับว่าแท่งเขียวแน่นอนนะครับแต่ทีเนี้ย ผมผมเดานะว่ามันคือตัว stochastic นะในทั้งใน time frame day แล้วก็ สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันใกล้อยู่ในโซน overbought เนี่ยนะครับก็น่าจะต้องมี retracement แรงๆ ในชุดชุดย่อยชุดนี้เนี่ยลงมาอีกสักทีหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้ามันลงมานะครับก็จะเป็นจังหวะซื้อที่ค่อนข้างดีนะครับอพอมองในชุดคลื่นย่อยนะคลื่น time frame พวกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็เกิดความสับสนนะครับผมเองเนี่ยก็งงว่าเอ๊ะมันเป็น sideway ออกข้างมันไม่รู้มันจบหรือยังนะครับคือมันก็ไม่ได้break trend หรืออะไรสักอย่างนะครับคือมันเบรกขึ้นไปข้างบนแหละนะแต่ว่ายังคิดว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้พุ่งจวดๆนะครับมันก็มีโอกาสที่มันจะกลายเป็นแบบคลื่น sideway อยู่นะครับถ้ามันมีคลื่นลูดลงมานะครับผมลองมโน timing นะครับว่าภายในวันจันทร์นะครับถ้ามันมีแท่งแดงหนักๆนะครับแท่งพวกนั้นเนี่ย ถ้าเริ่มมีการกลับตัวเล็กๆนะครับผมจะเข้าไปโจนะครับอันนี้ก็เป็นแผนของผมนะก็ผมยังรออยู่นะครับรอวันที่ มีเจ้าทุบซะหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปรับมีดนะครับ <laughs> ประมาณนี้เนาะก็ตีเป้าคร่าวๆนะครับว่าอยู่ประมาณสัก ห้าหมื่นห้าพัน นะยังยังรออยู่เป้าเดิมนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน อ่า ห้าหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับซึ่งถ้าลงมาก็คงต้องรับนะอันนี้ของผมเองส่วนตัวผมก็จะหาตังค์เพิ่มแล้วก็เอามารับเพิ่มนิดหนึ่งนะครับอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะ Everyday Trade แล้วก็ พี ดี Computer นะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ